อัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้รู้กันดีกว่า การเปลี่ยนแปลงดีกว่า เปลี่ยนแปลงในเชิงร่างกายก่อนละกัน ทั้งหมดที่เราขึ้นมาประมาณ 14 โล routine ชีวิตก็คือเปลี่ยนไปเลยอย่างชัดเจน การได้นอนได้สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าโอเคมากแล้วทุกคน เหนื่อยให้ตายยังไง พอเห็นหน้าแล้วแบบโอเคทำได้ เพิ่งเข้าใจแม่ๆทุกคนแล้วว่าทำไมมันถึงมี feeling นี้อะไรเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราคนเดียว เนื่องจากว่าคุณอุได้หนีเราออกจากบ้าน หนีไปไหน หนีไปดูละครเวทีค่ะ ก็เลยนั่งอยู่กับเพื่อนก็เลยคิดว่ามานั่งทำคลิปนิดๆหน่อยๆแบบมานั่งคุยอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้รู้กันดีกว่า เพราะว่าคนก็ชอบถามเข้ามากันเยอะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง แบบเป็นแม่แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ก็เอาเป็นองค์รวมละกันเนาะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทำคลิปอัปเดตน้องทุกๆเดือนให้อยู่แล้วเนาะ ก็คืออย่างเดือนที่เราก็ทำไปแล้วเนาะ1เดือนที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็จะมีคลิป2เดือนนะคะ ก็รอติดตามเนาะ แล้วก็3เดือน4เดือนจนเขาครบ1ขวบนะคะ ก็มาดูพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะคะ แต่อันนี้เป็นอัปเดตในเวอร์ชั่นของแม่ละกันเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมีอะไรบ้างไปรอติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอไว้เลยนะคะทุกคน ไปค่ะไปฟังกันเลย อันนี้เรามีจดไว้เนาะ ก็ข้อที่1นะคะ การเปลี่ยนแปลงดีกว่า เปลี่ยนแปลงในเชิงร่างกายก่อนละกัน เป็นแม่ใช่ไหมท้อง มันก็จะต้องมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น น้ำหนักขึ้น ทั้งหมดที่เราขึ้นมาประมาณ 14 โล ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็ตอนนี้ลดไปแล้ว 11 โลมั้ง ก็จะค้างอยู่ประมาณ 3 โล ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน คือเราไม่ได้ลดความอ้วนไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ากินครบ 3 มื้อ แล้วก็กินจุกจิกด้วย มีกินขนมแบบหมายถึงว่าน้ำตาลเลยแบบเยลลี่กินอะไรเงี้ยช็อกโกแลตเบเกอรี่เค้กอะไรเงี้ยแทบไม่ค่อยได้กินเลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วถ้ากินก็คือนมตันนะคะ ก็หลีกเลี่ยง ถ้ากินจริงๆแบบอยากกินจริงๆก็จะกินประมาณคำสองคำอะไรเงี้ยให้มันหายอยากจะไม่ได้แบบตะบี้ตะบันกินนะเพราะก็กลัวนมตันมากๆ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ลดความอ้วนไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็คือให้มันลงไปตามธรรมชาติ แต่ที่เราว่าเราลงเร็วมากเพราะว่าเราปั๊มนม ช่วงเดือนแรกเราปั๊มนมทุกๆ3ชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะ8รอบต่อวัน มันก็เยอะมากอะแบบการปั๊มนมมันคือเหนื่อยมากนะทุกคนมันแบบว่าเหมือนการวิ่งมาราธอน ยิ่งถ้าทำ PP แบบ power pumping ก็คือแบบเหนื่อยมากๆ ก็คือกินน้ำเป็นลิตรอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นแหละมันน่าจะแบบเป็นการดึง energy ทำให้เราได้แบบเหมือนออกกำลังอะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับเลี้ยงลูกเอง มีคนช่วยใช่ แต่ว่าอย่างอื่นเราก็ทำเองซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย ก็จะมียายๆมาช่วยคอยอุ้มคอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าถามว่าเลี้ยงไหมก็เลี้ยงเองด้วย รูทีนต่างๆเราทำเองซะส่วนใหญ่มีแค่ล้างขวดนมกับซักผ้าที่เราไม่ได้ทำเองนอกนั้นคือเราทำเองหมด ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ activity แน่นนิดนึงใน1วันเนาะ เรากลับมาที่รูปร่างก่อน อย่างที่2สุดท้ายแล้วพอเข้าเดือนที่8ของการท้องก็คือจากที่ตอนแรกเคยรีวิวไปว่าท้องไม่แตกใช่ไหม สุดท้ายก็คือแตกทุกคน แล้วเราก็ได้ค้นพบว่า ถ้ามันจะแตกมันก็คือแตกมันไม่ใช่ว่าคุณบำรุงดีให้ตายแค่ไหนอะยังไงมันก็ไม่แตกมันอยู่ที่ผิวของแต่ละคนด้วยแล้วก็โอเคการบำรุงมันคือส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าใครที่ผิวบางหรือใครที่ผิวแบบเราอย่างเงี้ยยังไงสุดท้ายอะก็ต้องแตกอยู่ดีเรามา compare กับเคสพี่นุ่นละกันอย่างตอนพี่นุ่นท้องน้องแฝดท้องพี่นุ่นใหญ่มากทุกคนเดี๋ยว insert ภาพให้ดูว่าท้องใหญ่จริงท้องน้องสองคนอยู่ในท้องแล้วพี่นุ่นตัวเล็กมากพี่นุ่นท้องไม่แตกเลยแล้วเราเชื่อว่าเราน่าจะทาและบำรุงมากกว่าพี่นุ่นด้วยซ้ำเพราะว่าเราทาเช้าเย็นเราก็ทาเยอะมากทาจนเหนียวชุดนอนนี่คือทิ้งเลยนะทุกคนเพราะว่าเหม็นหืนมากแบบเหม็น oil อะเหม็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคสุดท้ายแล้วอะผิวเราอะมันแตกต่างกันอย่างผิวพี่นุ่นเขาจะหนากว่าเราเราเป็นคนผิวบางเราผิวบางแบบเห็นเส้นเลือดเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละมันก็เลยสุดท้ายแล้วยังไงมันก็แตกอยู่ดีแล้วเรามาแตกในช่วงเดือนที่8เข้าเดือนที่8เพราะว่า8 9เป็นช่วงที่ท้องมันขยายเร็วมากเหมือนน้องโตเร็วมากอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าผิวเรามัน stretch มากขึ้นอะมันก็เลยเพิ่มความแตกตอนแรกมันแตกนิดๆหน่อยๆตอนหลังทุกคนมันแตกทั้งท้อง นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรด้วยวิวัฒนาการต่างๆในยุคสมัยนี้นะคะก็เดี๋ยวไปเลเซอร์เอาก็สปอนเซอร์เข้าได้นะคะเผื่อใครสนใจอยากจะเลเซอร์ท้องแตกลายของเพื่อนๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือจริงๆเราเป็นคนที่ไอ้เส้นตรงกลางเส้นฮอร์โมนที่ท้องไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นใช่ไหมแต่พอช่วงเดือนที่8เดือนที่9มันก็ชัดขึ้นแต่ก็ถือว่าชัดน้อยกว่าบางคนคุณแม่บางคนค่อนข้างที่จะชัดมากเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ไปเลยนะบางคนก็เป็นสีดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสะดือก็ดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมของเราโชคดีว่าไม่ได้ดำแล้วก็ไม่ได้เข้มมากขนาดนั้นแต่ที่เข้มคือรอยแตกรอยแตกเราเป็นรอยสีแดงที่แบบแดงเลยอะแล้วก็แต่ว่าหมอเขาก็พูดอยู่แล้วว่ามันเป็นเหมือนฮอร์โมนพอฮอร์โมนไอ้ตรงเนี้ยเราเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าทำเลเซอร์ก็ทำได้คือจริงๆเลเซอร์นี่คือทำได้เลยนะตั้งแต่คลอดแบบเขาบอกว่ามันไม่ได้กระทบอะไรกับการให้นมอ่ะเดี๋ยวรออะไรแบบเข้าที่เข้าทางอีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูกันไปทำกันว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็พุงก็ค่อยๆยุบไปตามระเบียบตามเดือนตอนนี้ก็เข้าเดือนที่3อะไรเงี้ยมันก็ยุบลงไปค่อนข้างที่จะเยอะมันก็ยังเหลืออยู่แหละทุกคนคือมันขยายไปใหญ่อะอยู่ๆมันจะให้ยุบบุ๊บลงไปเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมต้องขยันก็คือรัดเอวใช่ไหมรัดหน้าท้องให้มันกระชับมากขึ้นแล้วก็เราซื้อเป็นกางเกงเหมือนกางเกงแบบกางเกงรัดรูปแบบกางเกงสเตย์อะให้เชฟมันได้เข้ารูปเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามใส่ทั้งวันเวลาอยู่บ้านหรือว่าเวลาออกไปข้างนอกก็หยิบมาใส่
กูอยากรู้ว่าพอตอนแรกท้องมึงเท่าเนี้ยแล้วพอเอาลูกออกอ่ะมันลด ปุ๊บแบบเยอะปะ
จำไม่ได้แล้วอะจากวันแรกที่ท้องที่คลอดใช่ไหมคือท้องมันใหญ่มากใช่ป่ะแล้วพอมันก็ยุบลงพอด้วยน้ำข้าวปลาอะไรต่างๆมันก็ออกไปด้วยใช่ไหมมันก็ยุบลงจากที่หนึ่งวันหลังจากนั้นมันก็ยุบลงแหละแต่มันก็ไม่ได้ยุบลงแบบพรวดทีเดียวนะค่อยๆยุบลงอะไรอย่างเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์จากตอนแรกสมมติเต็มร้อย
เต็ม100หรอ75 80อะ80 ลดนิดเดียวจริงๆลดยังลดนิดเดียวถ้าถามว่าวันแรกที่แบบน้องออกไปแล้วอะไรเงี้ยยังลดนิดเดียวแล้วมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆคือน้ำเข้าปลามันพอเวลาน้ำเข้าปลามันออกตอนอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำเข้าปลามันก็จะออกเยอะค่อนข้างเยอะหน่อยใช่ไหมเพราะมันหลังคลอดแบบสดๆร้อนๆเลยพอกลับมาบ้านอ่ะมันก็ลดลงไปประมาณหลังจากนั้นประมาณอ่ะก็เกือบ 50% อ่ะตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยังแบบย้วยอยู่ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเราแหละว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูแลตรงนั้นต่อนะคะแล้วก็ครีมที่ซื้อมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ซูเปอร์แบรนด์หรือว่าไม่แบรนด์หรือว่าเป็นแบบเวชสำอางหรืออะไรเงี้ยถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ถ้าอย่างที่เราพูดว่าสุดท้ายแล้วถ้าผิวมันจะแตกมันก็แตกอยู่ดีแต่บำรุงช่วยได้ไหมช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วก็พอเราคลอดเนี่ยเราก็ยังทาอยู่เหมือนเดิมนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะอย่างที่เราเคยรีวิวไปเนาะว่าตอนนั้นเราใช้กระปุกใหญ่ลาแม่ใช่ไหมแต่มันแพงมากแบบมากอ่ะก็ไม่ต้องซื้อกระปุกเซราวีได้ทุกคนมันเป็น dupe ของกันและกันได้คือมันเข้มข้นเหมือนกันแน่นอนนะคะก็ทามันเข้าไปทามันเข้าไปหน้าเบ้าหน้าปกติแล้วเป็นคนฉีดโบท็อกซ์ฉีด fat ทำหน้าค่อนข้างบ่อยไหมใน1ปีก็ค่อนข้างที่จะบ่อยก็เดี๋ยวก็ไปทำ Ulthera ไปทำ Ultraformer มีไปฉีดโบท็อกซ์มีฉีดฟิลเลอร์ปากบ้างแล้วก็มีฉีด fat ต่างๆลิปกรอบหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลังจากที่รู้ว่าท้องทุกอย่างก็คือหยุดแล้วก่อนท้องอ่ะก็ไม่ได้ทำถ้าใครรู้ตัวว่าจะปล่อยให้ตัวเองท้องอ่ะไปทำสวยก่อนนะทุกคนเพื่อที่จะให้มัน cover แบบว่าช่วงระยะเวลาที่เราท้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยจัดเต็มไปเลยค่ะทุกคนอัดโบแน่นๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างเราตอนนั้นเราไม่ได้ทันตั้งตัวดีใจว่าทำ Ultraformer แล้วก็ทำผมแต่หลังจากนั้นอ่ะก็ปล่อยเป็นอีเพิงไปเลยนะคะถ้ายังให้นมน้องอยู่โบท็อกฟิลเลอร์ทุกอย่างก็คือหยุดก่อนยังไม่สามารถทำได้แต่ที่ทำได้คือเลเซอร์หน้าท้องที่เราบอกนะเลเซอร์ยกกระชับเลเซอร์อะไรต่างๆที่มันเป็นเลเซอร์ทำได้แต่ถ้าเป็นการฉีดหรือทำอะไรเงี้ยยังทำไม่ได้ ผมก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าเราไม่ได้ทำสีผมมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเราก็ถือโอกาสที่ดีแหละก็คือเหมือนพักผมไปเลยทีเดียวปีหนึ่งผมเก่าเราก็ได้ยาวและหายไปหมดแล้วเพราะว่าโคนได้ขึ้นหมดแล้วอะไรเงี้ยพอไปทำสีผมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ผมไม่ได้เสียเลยเพราะว่ามันเป็นผมใหม่ที่ขึ้นมาก็ใครอยากดูคลิปที่เราทำผมมาก็ไปดูคลิปบล็อกที่ไปทำผมได้นะคะที่ Ashka Studio นะคะก็ไปดูกันได้ไปต่อข้อที่2ข้อแรกก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องรูปร่างและลักษณะต่างๆของร่างกายไปแล้วใช่ไหมรูทีนชีวิตก็คือเปลี่ยนไปเลยอย่างชัดเจนเดือนแรกไม่ต้องบอกเลยว่าคืออะไรบ้างเพราะว่ายุ่งเหยิงไปหมดแบบไม่นัดใครเลยไม่ทำอะไรเลยคลิปก็คือปล่อยแม่โซโล่เพราะว่าต้องการที่จะโฟกัสลูกก่อนเพราะว่าเราต้องจัดแจงทุกอย่างให้มันเข้าที่ให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าหลังจากนั้นเราจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่นได้ มากขึ้นพอเราจัดทุกอย่างให้มันแบบเข้าที่เข้าทางเห็นไหมเดือนที่2เราก็สามารถที่จะไปดูแลตัวเองอะไรได้มากขึ้นอะไรเงี้ยออกไปทำผงออกไปกินข้าวออกไปทำอะไรให้มันแบบฮีลจิตใจเพราะว่าถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นคำแนะนำนะเพราะว่าคุณหมอที่ดูแลเราอ่ะเขาก็บอกว่าหลังคลอดแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องจำเจอยู่แต่กับบ้านหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจนะบางคนแม่บางคนอาจจะไม่มีคนช่วยหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องอยู่กับบ้านแต่ของเราเราโชคดีที่ว่าเรามีคนช่วยพอเรามีคนช่วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะแวบออกไปได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเพื่อไปฮีลจิตใจนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับมาไม่ใช่ว่าแบบการเลี้ยงลูกมันไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าบางทีเราอยู่แต่ในห้องเราอยู่แต่ในบ้านเราอยู่แต่อะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบมีความเครียดมีความกดดันมีความอะไรเงี้ยพอเราได้ออกไปข้างนอกเราได้ออกไปทำอะไรแบบไปดูแลตัวเองไปทำอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนแบบว่าพอกลับมาแล้วมันมีแรงฮึดมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย น้องตินค่ะ <laughs> น้องตินแอบมาอยู่ยืนดูอยู่นะคะ routine ก็คือเปลี่ยนไปก็คืออย่างที่สองก็คือเพื่อนก็คือแทบไม่ได้นัดออกไปข้างนอกเลยเพราะว่าเราติดแค่ว่ามันลำบากตรงที่เราปั๊มนมเมื่อไหร่ที่เราจะลดรอบปั๊มนมได้เราจะออกไปกินข้าวนอกบ้านตอนเย็นแบบออกไปปาร์ตี้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือหยุดพักไว้ก่อนนะคะให้ทุกอย่างมันลงล็อกมากกว่านี้อ่ะทั้งที่ตอนนี้มันก็ลงล็อกแล้วแหละแต่ว่าให้มันแบบทิ้งห่างช่วงเวลาปั๊มนมมาให้ยาวกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องคอยมาพะวงอะไรอย่างงี้เนาะ routine ตอนเช้าที่ตื่นมาโอเคตอนนี้เราลดรอบการปั๊มนมได้เหลือ 5-6 ครั้งอะไรต่อวันอะไรใช่ไหมก็เราก็จะตื่น6โมงแล้วก็นับไปที4ชั่วโมงก็ปั๊มนมใช่ไหมแต่ตอนนี้น้องอะนอนยาวมากขึ้นอะไรเงี้ยตอนกลางคืนน้องก็จะนอนยาว4ชั่วโมงครึ่ง5ชั่วโมงบ้างแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ความอยู่ท้องของนมที่น้องได้รับประทานในคืนนั้นไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ตอนนี้ก็คือถามว่าสบายขึ้นไหมสบายขึ้นมากอ๋อแล้วก็รูทีนในแต่ละวันที่เราทำก็คืออย่างแรกที่เราบอกก็คือปั๊มนมใช่ไหมแต่พอช่วงดึกอะช่วงดึกกลางคืนที่น้องตื่นมากินนมแล้วเราต้องปั๊มนมอะไรเงี้ยเราก็จะต้องอุ้มน้องไปหามีก่อนแล้วให้มีช่วยป้อนนมให้อะไรเงี้ยเนื่องจากว่าถ้าปั๊มนมไปด้วยป้อนนมน้องไปด้วยมันก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงแต่ว่าถ้าเราปั๊มนมก่อนเวลาที่น้องตื่นสมมติว่าน้องยังไม่ตื่นแล้วเราปั๊มนมเสร็จแล้วแล้วน้องตื่นพอดีในเวลาที่เราปั๊มนมเสร็จเราก็จะเป็นคนป้อนนอนแล้วก็กล่อมกล่อมกล่อมน้องนอนช่วงกะกลางคืนไปเลยหลังเที่ยงคืนจะเป็นช่วงเวรเรากับมีเป็นสัดส่วนใหญ่คุณพ่อเขาจะไม่ได้ตื่นไปกับเราเพราะว่าสงสารเขาเพราะเขาต้องขับรถทางไกลเพราะว่าร้านเขาอยู่ชลบุรีใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้เขาต้องมานอนไม่พอแล้วต้องขับรถทางไกลแบบนี้มันก็ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ให้เขาตัดจบที่ตอนเที่ยงคืนไม่เกินตีหนึ่งเขาก็จะเป็นคนป้อนนมลูกคือเขากลับบ้านมาประมาณทุ่มนึงทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะรีบอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาตรงนั้นอยู่กับลูกจนถึงแบบตีหนึ่งเลยเขาจะแบบบางทีเขาก็โซโล่เดี่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าช่วงเวลาตรงนั้นอะคือช่วงเวลาที่มีได้นอนแล้วเราก็ได้นอนด้วยแต่ถึงแม้เราจะต้องตื่นขึ้นมาปั๊มนมแต่เราก็ยังได้พักแบบชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นบุญมากทุกคนการได้นอนได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคมากแล้วทุกคนแล้วพอตื่นมาสิ่งแรกที่ก็ต้องทำก็อย่างที่บอกก็ต้องจัดการน้องก็คือมีเปลี่ยนชุดน้องเพราะน้องตอนกลางคืนน้องก็จะใส่ชุดแขนยาวขายาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอตื่นเช้ามาเราก็จะพอหลังให้นมช่วงเช้าเสร็จเราก็จะเปลี่ยนชุดน้องให้มันเป็นชุดแบบว่าส สบายๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดแอร์ให้น้องอยู่กับอากาศธรรมชาติจนกว่ายายแมวยายอีกคนนึงน้องของแม่มาช่วยอาบน้ำนะคะเพราะว่าอาบน้ำน้องอ่ะถามว่าอาบเองได้ไหมอาบได้แต่ว่าด้วยยายแมวมีความ professional สูงมากเขาก็จะเร็วแล้วเขาก็จะช่วยเราได้ดีมากก็คือช่วยๆกันพออาบน้ำน้องเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะกินข้าวเช้ายายแมวเขาก็จะช่วยเลี้ยงในช่วงเวลาตรงนั้นอะไรเงี้ยเรากับมีก็จะได้มีเวลากินข้าวเช้ากินอะไรอย่างงี้พอกินข้าวเช้าอะไรเสร็จก็ถึงเวลานมน้องอีกแล้วน้องก็กินแล้วเราก็ปั๊มนมอีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้จนมื้อกลางวันมื้อบ่ายจนถึงเย็นรูทีนมันก็จะประมาณนี้เราก็จะต้องเตรียมนมไว้เลยพอเราปั๊มนมเสร็จใช่ไหมเราก็จะเอาไปตวงใส่ขวดไว้เพื่อที่ว่าเราจะเอาใส่ขวดนมให้น้องกินในแต่ละวันเราก็จะทำไว้เลยก็คือ6 โมงเช้ายัน6 โมงเช้าอีกวันคือทำไว้เหลือเหลือดีกว่าขาดก็ใส่ไว้เลยเพราะว่าคนที่เป็นคนป้อนเวลาเขามาหยิบในตู้เย็นเขาจะได้หยิบได้อย่างง่ายอันนี้เป็นคำแนะนำจากที่การทำไว้เราก็เลยทำตามการเพราะว่าพอเราใส่เตรียมขวดนมไว้ให้แล้วเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาพะวักพะวงว่าต้องคอยตวงคอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนอกจากว่าช่วงเนี้ยที่เราพยายามเอานมสต็อกที่เรา freeze ไว้เอาพยายามเวียนเอาออกมาให้น้องกินเพราะตอนนี้ตู้เต็มก็เลยพยายามเวียนออกมาให้น้องกินมันจะได้เวียนตู้ได้ทันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เยอะเกินไปจนตอนนี้มันก็เวียนไม่ทันแล้วว่าทุกคนแต่ว่าก็พยายามเวียนเอาออกมาให้น้องกินอะไรเงี้ยพอเราใส่ขวดนมครบ6 โมงเช้ายัน6 โมงเช้าอีกวันปุ๊บมันก็จะเหลือนมที่เหลือที่เราปั๊มเราก็เก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปเข้า freeze แล้วพอเสร็จปุ๊บแล้วก็ขวดนมที่ใช้แล้วในคืนนั้นเราก็เอาลงไปให้พี่เลี้ยงเราล้างพอล้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาขึ้นมาให้เราแล้วเราก็มีหน้าที่อบ UV แล้วก็นึ่งขวดนมอุปกรณ์ปั๊มนมเราค่อนข้างที่จะแนะนำให้มีอย่างน้อยนะ2ชุดหรือ3ชุดเลยก็ได้อะตอนนี้ที่เราบอกที่เราเคยรีวิวเรื่องเครื่องปั๊มนมไปใช่ไหมเราใช้เครื่องปั๊มนมหลักๆเลยคือ Medela กับ Spectra เราก็เลยจะมีอุปกรณ์กรวยปั๊มนมอย่างละ2ชุดเพื่อที่ว่ามันจะได้เวียนทันแต่ถ้ามันเวียนไม่ทันจริงๆเราก็สามารถที่จะเอากรวยปั๊มนมกับขวดปั๊มนมนั้นอะไป freeze ไว้ก่อนได้ค่อยเอามาใช้ในรอบถัดไปนี่ก็คือ routine หลักๆประมาณนี้นะณตอนนี้สิ่งที่ expect กับ unexpect ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีลูก expect ก็ expect รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเหนื่อยมากแบบหมายถึงว่านอนน้อยต่างๆก็คือเราได้ทำใจไว้แล้วเพราะคนก็ขู่ไว้เยอะว่านอนเยอะๆนะช่วงตอนท้องเพราะตอนคลอดมาเนี่ยจะไม่ได้นอนเลยอันนั้นเราก็เลยทำใจไว้แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ตกใจมากแต่ unexpect ก็คือ unexpect ว่าตัวเองสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอสามารถแบบตื่นได้ทุกถึงแม้จะมีบางวันที่แบบตกรอบปั๊มนมไปบ้างแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบสามารถดึงร่างตัวเองขึ้นมาปั๊มนมได้อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถดูแลมนุษย์จิ๋วคนนี้ได้โดยที่แบบว่า ไม่มีเหนื่อยไม่มีอีดออดไม่มีอะไรเลยแบบเหนื่อยให้ตายยังไงพอเห็นหน้าแล้วแบบโอเคทำได้เพิ่งเข้าใจแม่ๆทุกคนแล้วว่าทำไมมันถึงมี feeling นี้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบสามารถที่จะ dedicate ตัวเองให้กับลูกได้เลยทั้งวัน 100% ออกไปข้างนอกก็รีบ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 ทำนู่นทำนี่ทำธุระอะไรให้เสร็จแล้วก็รีบบอกเต้ว่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านคิดถึงลูกแล้วอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งงงมากว่ามันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันก็เป็นจริงๆทุกคนอะไรที่เกี่ยวกับเขาก็คือแบบตอนนี้เป็น first priority ไม่ว่าจะเราเต้หรือมีก็ตามคือตอนนี้จุนย่าคือ first priority คือเอาเขาเป็นหลัก ต่อมาความรู้สึกยังไงที่เป็นแม่ full time <laughs> ความรู้สึกเหรอเหนื่อยแต่มีความสุขโคตรๆแบบมีความสุขมากแบบชอบเห็นพัฒนาการของเขาในทุกๆวันคือทุกวันมันไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเหมือนการเรียนรู้ไปกับเขาในทุกๆวันอะไรเงี้ยก็มีความสุขแต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ happy ที่จะทำแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆด้วยเพราะว่ามนุษย์แม่ลาออกไม่ได้นะคะ ข้อที่ 5 แนะนำยังไงแนะนำแม่แม่มือใหม่ที่กำลังจะต้องเจอนอนเยอะๆค่ะนอนช่วงที่ท้องตักตวงนอนนอนเข้าไปนอนหาเวลานอนนอนได้นอนนอนเลยเขาเรียกว่าอะไรทำตัวเองให้ happy หาเวลาให้ตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราได้มีหาเวลาให้ตัวเองบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้เครียดขนาดนั้นแล้วก็บวกกับว่าเราโชคดีที่มีคนมาช่วยเราเยอะมากแบบน้าๆยายๆทุกคนมาช่วยเราเยอะมากก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา happy กับการเลี้ยงลูกเรา happy กับการที่ชีวิตตอนนี้เราเป็นแบบนี้ทุกอย่างมันกำลัง perfect ตอนนี้พอทุกอย่างมันลงตัวก็หาเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเสริมสวยไปอะไรต่างๆฮิวจิตใจตัวเองอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคนหาเวลาให้ตัวเองอย่างน้อย1ชั่วโมง2ชั่วโมงต่อวันก็ยังดีมันจะได้ไม่เครียดมากจนเกินไปต่อมาไลฟ์สไตล์ของทุกคนตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปนะคะจากที่บ้านก็คืออย่างเต้งเนี่ยจริงๆก็มีความติดเพื่อนด้วยแล้วก็มีต้องนัดเพื่อนกับทุกศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยสมัยก่อนคือทั้งคู่ด้วยแหละก็คือออกไปพร้อมก็ออกไปด้วยกันแต่ตอนนี้ก็คือหาเวลานอนก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่น้องนอนยาวอะเราว่าเราน่าจะได้ออกข้างนอกแหละแต่ว่าตอนนี้ให้น้องได้โตขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ให้น้องได้นอนยาวมากขึ้นให้น้องได้แบบเหมือนโตมากกว่านี้หน่อยแล้วเราถึงกล้าที่จะทิ้งเขาไปข้างนอกไปปาร์ตี้ไปกินข้าวกับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไลฟ์สไตล์ทุกคนก็คือกลับมาถึงบ้านปุ๊บรีบทำธุระของตัวเองให้เรียบร้อยและนอน คืออยู่กับเขาแล้วนอนนอนไปกับเขาใช่แล้วก็บังคับให้เพื่อนมาบ้านให้คนมาหาที่บ้านเยอะๆเราจะได้ไม่เหงาอย่างเราเงี้ยเราก็คือบังคับให้เพื่อนเรามาหาที่บ้านแบบบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้คือบอกมันว่าเหงาเพื่อนก็มาอย่างน้อยอยู่บ้านอะแล้วให้คนมาหามันก็เพลินๆแหละมาช่วยกัน entertain อะไรเงี้ยมันก็โอเคเผื่อใครเหงาอยู่บ้านก็เรียกเพื่อนมาบ้านมาปาร์ตี้ที่บ้านสบายกว่า
งง
นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวหลังคลอดแล้วกันคร่าวๆหรือใครมีคำแนะนำหรือว่าใครมีอะไรที่อยากจะแบบแชร์อะไรเงี้ยก็แชร์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะเดี๋ยวยังไงเพื่อนมาอ่านทุกๆคอมเมนต์แน่นอนนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนทำคลิปอะไรกับเจ้าจิ๋วหรืออยากให้เพื่อนทำคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับคุณแม่ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ